UTN AI ใกล้ตัวกับบอย อิทธิพัทธ์ ในตอนที่แล้วครับเราก็ได้ทำความรู้จักกับปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence หรือ เอ ไอ กันไปพอสมควรแล้วนะครับ ทั้งในมิติด้านการพัฒนาของ เอ ไอ ที่มีการนำไปใช้งานเกือบทุกภาคส่วน ทั้งในชีวิตประจำวัน สังคม และธุรกิจ เรียกได้ว่าตั้งแต่ตื่นยันเข้านอนเลยทีเดียวครับ เราจะมีโอกาสได้สัมผัสกับเจ้า เอ ไอ เนี่ยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอย่างแน่นอน ไม่เพียงเท่านั้นครับ พัฒนาการของ เอ ไอ ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง มีนวัตกรรม เอ ไอ เกิดขึ้นใหม่แทบทุกวัน จนนำไปสู่การตั้งคำถามถึงความเสี่ยง หากในอนาคตมีการนำ เอ ไอ มาใช้ในการทำงานด้านต่างๆ มากขึ้น เอ ไอ อาจก่อให้เกิดความเสียหายอื่นๆ ตามมา ซึ่งปัญหาที่เห็นภาพได้ชัดเจนคือการนำรถยนต์ไร้คนขับมาใช้บนถนนสาธารณะ ซึ่งอาจเกิดสถานการณ์ที่ระบบควบคุมรถยนต์ไม่รู้ว่าจะสามารถหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุได้อย่างไร และเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วจะเกิดผู้เสียหายขึ้น โดยประเด็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นนั้นคือใครจะเป็นผู้รับผิดชอบตามกฎหมาย ดังนั้นทุกประเทศทั่วโลกต่างตระหนักถึงการกำหนดขอบเขตหรือกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างเพื่อมาควบคุมและติดตามการใช้ เอ ไอ ให้ปลอดภัย อย่างในสหภาพยุโรปที่ได้ออกกฎหมาย เอ ไอ ฉบับแรกของโลกไปแล้ว เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นความพยายามที่กำหนดกรอบการใช้งาน เอ ไอ ในทิศทางที่ถูกต้องของหน่วยงานที่มีหน้าที่การกำกับดูแล อย่างไรก็ตาม ขณะนี้มีเพียงสหภาพยุโรปเท่านั้นที่มีการออกกฎหมาย เอ ไอ อย่างชัดเจน ในขณะที่ประเทศอื่นๆกำลังศึกษาและคาดว่าจะมีความชัดเจนในอีกไม่ช้า โดยเฉพาะประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศจีน ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจที่มีการใช้งาน เอ ไอ อย่างมากมาย ขณะที่ประเทศไทยของเรานั้นก็มีความตื่นตัวเรื่อง เอ ไอ ไม่น้อยกว่าประเทศอื่นๆเช่นกัน ปัจจุบันเรามีการนำ เอ ไอ มาใช้งานจำนวนมากทั้งในภาคธุรกิจหน่วยงานของภาครัฐ และสถาบันการศึกษา ซึ่งมีการประเมินว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ การใช้งาน เอ ไอ จะสามารถสร้างมูลค่าให้เศรษฐกิจไทยได้มากถึง สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาทเลยทีเดียวครับ แน่นอนว่าทางรัฐบาลไทยก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่อง เอ ไอ อย่างมาก เห็นได้จากการวางโรดแมปแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติ เพื่อการพัฒนาประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือที่เรียกกันว่าแผน เอ ไอ แห่งชาตินั่นเอง ซึ่งผ่านการเห็นชอบโดยคณะรัฐมนตรีตั้งแต่เดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้วางแนวยุทธศาสตร์ทั้งหมด ห้า ยุทธศาสตร์ด้วยกัน ประกอบไปด้วยยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง คือเรื่องจริยธรรมและกฎระเบียบของ เอ ไอ ยุทธศาสตร์ที่ สอง คือโครงสร้างพื้นฐานของ เอ ไอ ยุทธศาสตร์ที่ สาม คือเรื่องกำลังคนที่จะมาทำงานด้าน เอ ไอ ยุทธศาสตร์ที่ สี่ คือการวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมของ เอ ไอ และยุทธศาสตร์ที่ ห้า เป็นการส่งเสริมธุรกิจในการใช้ เอ ไอ ทั้งนี้จะเห็นได้ว่ายุทธศาสตร์ข้อแรกของแผน เอ ไอ แห่งชาตินั้น ได้ให้ความสำคัญในด้านการวางข้อบังคับเกี่ยวกับ เอ ไอ โดยได้วางเป้าหมายว่าภายในปี สองพั ห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือตามโรดแมปฉบับนี้จะต้องมีการประกาศใช้งานทางด้านกฎหมาย หรือกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ฉบับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าทางภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้ความสำคัญกับการกำกับดูแลการใช้งาน เอ ไอ อย่างมากเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าในขณะนี้ประเทศไทยยังไม่มีกฎระเบียบและการกำกับดูแล เอ ไอ โดยตรง แต่ใช่ว่าเราจะไม่มีการควบคุมหรือปล่อยปละละเลยเสียทีเดียว โดยมีหน่วยงานภาครัฐที่ร่วมดูแลเกี่ยวกับ เอ ไอ อย่างศูนย์ธรรมาภิบาลปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ Governance Clinic ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ เอ ดี เอ เป็นนกลไกหลักในการพัฒนากรอบธรรมาภิบาล ปัญญาประดิษฐ์ผ่านการวิเคราะห์ความเสี่ยงของ เอ ไอ ตามแต่ละโครงการเพื่อหาข้อบ่งชี้ผลกระทบทางบวกและทางลบของการพัฒนา เอ ไอ ตามแต่ละจุดประสงค์ ซึ่งหากการพัฒนานั้นมีแนวโน้มที่มีความเสี่ยงสูง หน่วยงานกำกับดูแลจะทยอยออกมาตรการเพื่อดูแลและควบคุมความเสี่ยงเป็นรายกรณีไป อย่างไรก็ตามครับ เชื่อว่าในอนาคตเมื่อประเทศใหญ่ๆในโลกนี้มีการออกกฎหมายเกี่ยวกับ เอ ไอ ออกมามากขึ้น ประเทศไทยเราก็ต้องมีกฎหมาย เอ ไอ ออกมาควบคุมการดูแลเป็นของตัวเองเช่นกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกำหนดกรอบอย่างไร เพื่อให้เกิดเป็นมาตรฐานที่สมดุลตามโจทย์ของแผน เอ ไอ แห่งชาติที่วางกรอบเอาไว้ว่ากฎระเบียบจะไม่เน้นการกำกับ แต่จะเน้นการแนะนำและไม่ขวางกั้นการพัฒนาเทคโนโลยี แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องค่อยๆศึกษาเพื่อให้ได้จุดที่ลงตัวที่สุด เพราะเรื่อง เอ ไอ แม้จะมีการใช้งานมามากพอสมควรแล้ว แต่การกำกับดูแลก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศไทย และหากมีความคืบหน้าเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ และเป็นเรื่องที่ชาวไทยควรรู้ และผมจะนำข้อมูลที่ผมได้รับการอัปเดตมา มาเล่าให้กับทุกคนฟังในตอนต่อไปครับ
ยู ที เอ็น Today
อาสาสื่อสาร